เดี๋ยวเราจะมาติดตามฟังเรื่องต่อไปนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นบอกไว้ว่าจากสายของคุณอิดมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เรื่องที่คุณอิดบอกว่าไปปากพล่อยที่อุบลราชธานีครับส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเลยครับสวัสดีครับคุณอิด
สวัสดีครับพี่แจ็ค
คุณอิดตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ตครับพี่
อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเลย ไป
ใช่ครับ
เที่ยวหรือทำงานอยู่ที่นั่นครับ
ก็ตอนนี้มาทำงานที่นี่มาอยู่ภูเก็ตได้ประมาณปีนึงแล้วครับ
อ๋อมาทำงานเกี่ยวกับอะไรโทษทีคุณอิด
ก็เป็นผู้ช่วยกุ๊กที่โรงแรมหนึ่งครับพี่
อ๋อเป็นผู้ช่วยกุ๊กนะแสดงว่าทำอาหารอร่อยแน่นอน นี
ก็นิดหน่อยนิดหน่อย
่ ครับผมนะฮะแล้วก็ตอนนี้คือ สัญญาณการรับฟังที่นู่นตอนนี้ฟังสดอยู่หรือเปล่า
คือเมื่อกี้ผมฟังสดที่
อืม
ลิงก์จากเพจพี่อะครับ
ครับ
ใช่แล้วก็พอ
อ่า
ได้ยินว่าต่อไปเป็นเรื่องของผมผมก็เลยเลิกฟังแล้วก็มาโทรคุยให้หน่อยพี่
อ๋อโอเคแล้วสัญญาณการรับฟังก่อนหน้านี้ชัดเจนดีนะ
ชัดเจนมากชัดเจ๋วนะครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้อากาศที่ภูเก็ตครับคุณอิดเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็อากาศกำลังสบายดีเพราะว่าช่วงประมาณ ช่วงวันเนี้ยก็ฝนตกปล่อยๆครับแต่ว่าเมื่อวานอากาศร้อนมาก
อ๋อภาคใต้ โอ้แน่นอนว่าภาคใต้นี่เขามีแต่ร้อนกับฝนเนาะ
ใช่ครับ
หน้าหนาวนี่หายากมาก
ใช่ภาคใต้ก็ฝนแปดแดดสี่อะไรประมาณนี้ครับพี่
โอ้ ฝนแปดแดดสี่ใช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 ่นะครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับคุณอิดครับที่บอกว่า ไปปากพล่อยที่อุบล ทำไมเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้
ใช่ ต้องออกตัวก่อนว่าผมเป็นคนที่เล่าเรื่องไม่เป็นนะครับพี่เล่าเรื่องไม่เก่ง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยแต่
ครับ
ผมรบกวนคุณอิดอย่างนี้ว่าอยากให้คุณอิดรบกวนช่วยผมเสียงดังกว่านี้นิดนึง
อ๋อโอเคพี่
เสียงคุณอิดมันเหมือนใกล้ๆโทรศัพท์ไปนิดนึง
อ๋อครับครับได้ยินไหมครับ
อือหือ ดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อคือขอเล่าเลยนะพี่นะ
ได้เลยครับ
ครับก็ ขอเท้าความไปก่อนก็คือตอนแรกเนี่ยผมทำงานกับแฟนที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
พอทำงานกับแฟนที่จังหวัดชลบุรีได้ประมาณ2 ปีเนี่ย
อืม
คือมันเก็บเงินได้สักนิดหน่อยแล้วก็เลยว่าตั้งใจที่ว่าจะกลับไปทำงานที่จังหวัดอุดรธานีคือบ้านเกิดของผม
ครับ อุดรอืมอืม
นะครับ พอกลับไปถึงอุดรปุ๊บก็เลยคิดว่าไม่อยากที่จะอยู่เลยคืออยากที่จะกลับไปบ้านแล้วก็ได้ทำงานเลยอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
ครับ ก็เลยไปเห็นป้ายหนึ่งที่เขาเขียนว่ารับสมัครงาน
ครับ
รับสมัครพนักงานหลายตำแหน่ง
อืม
ใช่ฮะเป็นแบรนด์หนึ่งเป็นอาหารญี่ปุ่นแบรนด์หนึ่งก็แล้วกันครับเป็นบุฟเฟ่ต์อะพี่
ครับ อืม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 
ครับซึ่งแบรนด์เนี้ย ยังไม่มีเปิดในจังหวัดอุดรธานี
ครับ
ครับพอสัมภาษณ์งานเสร็จ ผมกับแฟนเนี่ย ไอ้ผู้จัดการเขตเขาก็เลยบอกซึ่งสัมภาษณ์งานจะมีพนักงานใหม่ประมาณ 15คน
อืม อืม
ใช่ฮะพนักงานใหม่จากสาขาอุดร15คน
ครับ
ไปฝึกงานที่จังหวัดอุบล
อืม
ครับ แล้วทีนี้เขาก็เลยให้เวลาเตรียมตัวประมาณ2 วัน
ครับ
เก็บข้าวของเก็บเสื้อผ้าพอประมาณ7 โมงเช้าไปเอาตั๋ว ก็เลยไปเอาตั๋วรถจากอุดรไปอุบลเนี่ย15 คน
อืม ครับ
ก็เดินทางจากอุดร ประมาณ8 โมงเช้า
ครับ
ถึงอุบลประมาณบ่าย 3
อืมครับ
ครับผมเพราะมันก็ประมาณ700-800 โลครับเท่ากับอุดรไปกรุงเทพอะพี่
โอ้ อุ้ยอุดรไปอุบลมัน700-800 โลเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะ
ผมนึกว่าตอนแรกผมนึกว่ามันใกล้กันนะเนี่ย
อุบล ไม่ใกล้พี่คืออุบลเนี่ยค่อนๆไปทางอีสานใต้อุดรเนี่ยจะอีสานเหนือ
เหรอ อ่า อ๋อครับครับครับเออผมเข้าใจผิดมาตลอดว่าอุบลกับอุดรอยู่ใกล้กัน
ใช่ครับ เปล่าที่ใกล้กันก็คือ
โอ้ 700-800โล โอ้โอ้โอ้
ใช่ใช่ที่ใกล้กันก็จะมีขอนแก่นมีอุดรมีหนองคายมีหนองบัวลำพูอะไรประมาณนี้พี่
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ครับ อืม
ซึ่งอุบลเนี่ยจะอยู่ค่อนๆไปทางอีสานใต้มากกว่าอะไรประมาณนี้
อืมอืมอืมครับครับ
พอถึงบขส จังหวัดอุบลนะครับ
อืม
ก็เลยมี ที่ที่เขาอยู่สาขาอุบลมารับ
ครับ
ครับมารับพวกผม15คนเนี่ย
อืม
ซึ่งจะเป็นผู้ชาย7คนผู้หญิง8คน
ครับ
ก็นั่งรถไปประมาณถึงบ้านพักซึ่งบ้านพักเนี่ย จะเป็นบ้านที่เก่ามากเป็นบ้านที่เก่า
อืม ครับ
คือจะเป็นบ้าน2ชั้น แล้วก็ ชั้นล่างเป็นไม้ชั้นล่างเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้
อืม เป็นบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
แล้วชั้นล่างจะมี2ห้อง
ครับ
ชั้นบนมี3ห้อง
อืม
เดี๋ยวผมขอเล่ารูปแบบของบ้านก่อนนะครับพี่
ได้ครับ
คือบ้านเนี่ยจะเป็น บ้านเก่าๆเป็นบ้านเก่าๆแล้วก็ประตูหน้าบ้านเนี่ยพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บประตูหน้ากับประตูหลังเนี่ยจะตรงกันเลย
อืม ครับอืมโอ้ยอันนี้ไม่ดีนะ
ครับซึ่ง มันผิดแบบ ใช่
เอออันนี้มันผิดหลักเขาเรียกหลักฮวงจุ้ย
ใช่ใช่ใช่ผิดหลัก
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่ เป็นบ้านเก่าอะครับ
ครับครับ
ใช่ใช่พอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บประตูหน้ากับประตูหลังจะตรงกัน
อืม
แล้วก็ประตูหน้าบ้านเนี่ยจะมีต้นไม้เป็นต้นกระท้อน
ครับ
ใช่ฮะ
อืม
เป็นต้นกระท้อนประมาณต้นกระท้อน ประมาณเท่าตัวคนครับความสูง
อืมอืม ครับ
พวกผมก็เลยตกลงกันว่าให้ผู้หญิงนอนชั้นบนของบ้าน
อืม
เพราะว่าผู้หญิงมี8คน
ครับ
ก็จะมี3ห้องก็ให้เขานอนกันอะไรกันไปเพื่อว่าเป็นผู้ชายก็ไม่เข้าไปยุ่ง
อืม
ชั้นล่างจะมี2ห้องผู้ชายมี7คนห้องนึงนอน3ห้องนึงนอน4
ก็ได้อยู่
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า
พวกผมเริ่มฝึกงานวันที่1 พฤษภา
ครับ
ครับ1 พฤษภาไปตลอดระยะเวลาวันที่1ถึงวันที่14 พฤษภาเนี่ย
อืม
คือไม่เกิดเหตุการณ์อะไรเลย
ครับ
ครับ แล้วก็พอมาถึงวันที่15เนี่ยคือเบี้ยเลี้ยงออกใช่ฮะ
อืม
เพราะว่าเวลามาฝึกงานต่างจังหวัดเขาจะมีเบี้ยเลี้ยงในการครองชีพ
ครับ
ให้
อ่า
ใช่ครับก็ได้ประมาณหนึ่ง
อ่า
พอเลิกงานประมาณ 3-4 ทุ่ม 3-4 ทุ่มเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้ว
ครับ
คือห้างปิด3 ทุ่ม
อืม
เดินทางกลับมาถึงที่พัก4 ทุ่ม
อืม
อาบน้ำอาบอะไรเสร็จก็ประมาณ5 ทุ่มครับ
ครับ
ครับก็เลยลงขันกันมีสังสรรค์เล็กน้อยอะไรประมาณนี้
อืมอืม
ครับสังสรรค์พอสังสรรค์เสร็จ ด้วยธรรมเนียมของคนอีสานหรือว่าคนภาคอื่นผมก็ไม่ทราบด้วยนะพี่คือ
ครับ
ถ้าพวกผมเนี่ยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ต่างถิ่นอะไรประมาณเนี้ย
อืม
คือแก้วแรกหรือว่าฝาแรกเนี่ย จะต้องไป
ต้องเทให้เจ้าที่ก่อน
ใช่ใช่ใช่เทให้ที่เพื่อที่จะ
อ๋ออ๋ออ๋อผมเคยเห็นผมเคยเห็นอืม
ครับเพื่อที่จะไปเซ่นหรือว่าไปขอขมาว่านะมากินต่างที่อะไรประมาณนี้ครับ
ครับครับ
ครับแล้วก็มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งเขาลินเหล้า
อืม
แล้วก็ไปเทใส่โคนต้นไม้
ครับ
พอไปเทใส่โคนต้นไม้ปุ๊บ คือเดี๋ยวผมเท้าความก่อนคำว่าปากพร่อยเนี่ยไม่ใช่จากตัวผมนะพี่
อืมอืมอืม
ครับก็คือพอลินใส่ต้นไม้เสร็จด้วยความคึกคะนองของน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ครับ
คือน้องคนนี้เขาจะเป็นคนที่กากันคือแบบ เป็นผู้หญิงห้าวครับ
อืมอืม
น้องเขาพูดออกมาบอกว่า น้องเขาตะโกนออกมาจากวงเล่าว่าคือพวกผมกินที่ ในบ้านกินเป็นแบบห้องโถงอะครับ
อืม
ใช่แล้วน้องเขาก็ตะโกนออกมาบอกว่า ไปเลี้ยงให้เขาทำไม
อ่า
ถึงไม่เรียกเขามากินด้วยเลย
โอ้ยอืมอืมอืม
ใช่ คือตอนนั้นด้วยความที่ พวกผมกำลังเฮฮาอยู่ก็คือไม่คิดอะไรจากคำพูดตรงนั้น
ครับ อืม
ใช่ฮะพอเริ่มกินไปประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
ผมจำได้ว่ากินครึ่งชั่วโมง ก็แอลกอฮอล์ก็หมดไปประมาณหลายขวดอยู่เหมือนกัน
อืมอืม
น้องผู้หญิงคนที่พูดพี่แจ็ค
ครับ
เริ่มปากเบี้ยว
ปากเบี้ยวเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับปากเบี้ยวแล้วก็มือหงิก
อืมอืม ครับ
มืองอลุกขึ้นอะไรประมาณนี้
อืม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 
พวกผมก็ไม่คิดอะไรพวกผมก็คิดว่าน้องเขาแกล้ง
ครับ
ใช่ฮะพวกผมคิดว่าน้องเขาแกล้งหรือไม่ก็เมาอะไรประมาณนี้เพราะน้องคนนี้เป็นคนที่เล่นมาก
อ่า ครับ
ใช่ครับก็เลยคิดว่า อย่าทำคือพูดเป็นภาษาอีสานแต่ว่าผมจะพูดเป็นภาษากลางให้ฟัง
อืม อ่า อ่า
ก็คือว่าอย่าทำเล่นเพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่บ้านเรา
อืมถูก
ถ้าจะมาทำเล่นแบบเนี้ย มันคือมันไม่ใช่
ครับ
มันผิดหลักอะไรประมาณนี้ครับ
อือฮึ
ครับ แล้วทีนี้คือสถานการณ์ตอนนั้นอ่ะไม่รู้ทุกคนเนี่ย14คนที่มานั่งเครื่องดื่มเหล้าด้วยกันเนี่ย
ครับ
คือไม่รู้ว่าน้องคนเนี้ยเขาแกล้งทำหรือว่าเขาทำจริงๆใช่ฮะคือระหว่างที่เขาแบบมือหงิกมืองอแล้วก็ปากเบี้ยวเนี่ย
อืม
คือต่างคนก็ต่างคุยกันสวนเสฮา
อืม
แล้วผมสังเกตคือผมเป็นคนที่ช่างสังเกตไงฮะคือผมจะเป็นคนที่สังเกตว่าคนเราไม่รู้จักกันคือผมจะสังเกตว่าคนนี้นิสัยยังไงอะไรยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับ คือก่อนหน้านั้นครึ่งชั่วโมงในระหว่างที่กินเหล้าอ่ะก่อนที่น้องเขาจะมาเป็นในลักษณะที่ปากเบี้ยวอ่ะ
ครับ
คือน้องเขาจะกินเหล้าอย่างเดียวคือจะไม่กินกับแกล้มไม่กินอะไรนะพี่แจ๊ค
อืม อืมอืมอืม
ครับพอหลังจากที่น้องเขาแบบเริ่มมือหงิกมืองอปากเบี้ยว แล้วเขาก็กิน <laughs> กับแกล้มแล้วก็กินเหล้าแก้วชนแก้วกินเหล้าแก้วชนแก้วอะไรประมาณเนี้ย
อืมเหมือนพฤติกรรมการกินเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออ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 
ซึ่งคนอื่นไม่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้สังเกตหรือเปล่า
ครับครับ
แล้วทีนี้พอ กินไปประมาณถึงตี 3 กว่าๆพวกผมก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้เช้าทำงานก็เลยอาบน้ำก็เลยแยกย้ายกันเข้านอน
อืม ครับ
ซึ่งผู้หญิงก็นอนชั้นบนเหมือนเดิม
อือฮึ
ซึ่งผู้ชายก็นอนชั้นล่างเหมือนเดิมแต่ตรงนั้นคือไม่รู้ว่าพอน้องเขาขึ้นไปบนห้องแล้วจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นว่าผู้หญิงเขาก็นอนชั้นบนไงครับ
ครับ อืมอืม
ใช่ฮะ พอพรุ่งนี้พอตอนเช้ามาผู้ผมตื่นมาอาบน้ำไปทำงาน
ครับ
เข้างาน9 โมงมือไปเตรียมร้านไปเตรียมเซตร้านอะไรเปิดรอห้างเปิดประมาณ5 โมงเช้าอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
น้องผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เขาพูดว่า
ไปเทให้เขาทำไมอืมอืม
จะเทให้เขาทำไม ใช่ใช่ใช่พี่แจ็ค
ครับ
เขาคือวันนั้นอ่ะคือเขาเป็นคนที่สนุกสนานพูดกากันอะไรประมาณเนี้ย
อืม
วันนั้นทั้งวันคือเขาไม่พูดไม่ได้กับใครเลย
ครับ
ใช่ฮะเวลามีคนไปทักอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะไม่สบตา
อ๋อ
คือจะไม่สบตาคือไม่ใช่คือเขาจะไปอยู่มุมหนึ่งของร้านเลย
ครับ
แล้วเขาก็จะมองแค่ตาขาวอ่ะพี่แจ็ค
อืมอืม
คือจะก้มหน้าลงแล้วก็ มองเอาตาดำเนี่ยมองไปบนเพดานอะไรประมาณนี้
เหมือนเหลือกตาอยู่ตลอดเวลา
ใช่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 
อ่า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 
ครับ พวกผมก็เลยลงความคิดเห็นกันว่าถ้าจะมาทำแบบเนี้ย คือมันไม่ไหวนะคือกินเหล้าเมาแล้ว
ครับ อืม
มาเกิดอาการ hangover แบบเนี้ยแล้วมาเสียการเสียงานแบบเนี้ยคือมันไม่ใช่อะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
อะไรประมาณคือตอนแรกพวกผมคิดในเชิงทำนองนี้คือไม่ได้คิดว่า จะเป็นแบบ เรื่องเล่นลับนะครับ
ครับ
ใช่แล้วผมก็เป็นคนใจสังเกตน้องเขาอยู่เหมือนกัน
อืม
คือมันผิดวิสัยในการ น้องคือต้องบอกก่อนว่าน้องเขาอยู่ฝ่ายบริการหน้าร้าน
ครับ ครับ
แต่ว่าผมอยู่ในครัวไงครับ
อืม
คือฝ่ายบริการหน้าร้านเนี่ยพอลูกค้ารับประทานอาหารเสร็จนะครับ
ครับ
คือมันจะมีชิ้นเนื้อชิ้นตับชิ้นอะไรที่วางอยู่บน เตาปิ้งย่างนะครับ
อือฮึ
ใช่พนักงานบริการก็ต้องหิ้วมาไว้หลังร้านเพื่อที่จะล้าง
ครับ
น้องเขาก็หยิบกินหยิบกินเหมือนกับ
อืม
ใช่ใช่ใช่คือน้องเขากินเหมือนกับ
อืม
คือหิวอ่ะพี่แจ็ค
อืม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 
ใช่แล้ววันนั้นทั้งวันคือน้องเขาจะเป็นอย่างเนี้ย
ครับ
พวกผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้อีกก็คือว่าคือไม่ได้แล้วนะคือจะไม่พาไม่
อืมไม่ชวนกินแล้วนะโอ้โอ้
จะไม่กินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันแล้ว ใช่ครับ
อืม
พอวันนั้นทั้งวันพวกผมเลิกงาน3 ทุ่ม
ครับ
ปิดงานเสร็จ4 ทุ่ม
อือฮึ
กว่าจะกลับถึงที่พักก็ประมาณ5 ทุ่ม
ครับ
ใช่พอน้องเขาก้าวถึงห้องโถงที่พวกผมนั่งกินเหล้า วันที่ 15น้องเขานอนลงล้มลงเลยพี่แจ็ค
อืม ครับ ครับ
น้องกับน้อง นอนล้มลงแล้วก็ตาเหลือกเหมือนกับที่ว่า เห็นตาขาวอะพี่
อ่า
ครับแล้วเพื่อนผู้หญิงที่เขาไปด้วยกันเขาก็ไปพยุงหัวไม่ให้นอนบนพื้นให้นอนบนตักแทน
ครับ
ครับแล้วตาน้องเขาเนี่ยจะมองขึ้นไปข้างบนตลอด
อืม
ใช่พี่แจ็คมองขึ้นไปข้างบนตลอดแล้วก็เหมือนกับกลัวกลัวกลัวอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ่า
ซึ่งพวกผมก็เลยผู้ชายมี8 คน ผู้ชายมี8 คนผู้ชายมี7 คนผู้หญิงมี8 คน
ครับ
ทั้งผู้ชาย7 คนน่ะ ก็เลยตกลงกันว่าคืนเนี้ย ให้ผู้หญิงไม่ต้องนอนข้างบนบ้านให้ผู้หญิงมานอนข้างล่างตรงห้องโถง
อืม ครับ
แล้วผู้ชายก็ไม่ต้องนอนในห้องให้ผู้ชายออกมานอนตรงห้องโถง
อืม
แล้วผู้ชายเนี่ยมี7 คนเปลี่ยนเวรกันผลัดเวรกันเฝ้าเวรคนละ2 ชั่วโมงจนกว่าจะสว่าง
ครับ โอ้โหทำอือหือ ดูมันแบบเหมือนทหารเลยอะ
ใช่
เออเออเออต้องผลัดเวรกันเฝ้ากันเพราะว่ามันก็น่าเป็นห่วงอะนะฮะเพราะดูอาการน้องก็หนักมาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่เป็นห่วง ครับครับครับตอนแรกที่ผมคิดว่า
โอ้ โอ้
คือลงความเห็นกันง่ายๆคือ น้องเขาเป็นอะไรหรือเปล่าน้องเขา hangover หรือเปล่าน้องเขาพูดง่ายคือน้องเขาติดยาอะไรมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ครับ ครับครับครับ
แต่ทีนี้พอถึงตอนเช้ามีพี่ที่อาวุโสที่สุดที่ไปฝึกงานด้วยกัน
อืม
ครับพี่เขาก็เลยออกความคิดเห็นว่ามา งั้นเรามาเรี่ยไรเงินกัน
อืม
เรี่ยไรเงินกันซื้อสังฆทานไปถวาย
ครับ
พระที่วัด
อืม
ใช่ใช่ก็เลย โทรเรียกแท็กซี่ที่อุบลเป็นแท็กซี่นะพี่
อืม
ใช่ครับก็เลยโทรเรียกศูนย์แท็กซี่แท็กซี่ก็เลยมารับก็เลยไปที่วัดกัน
ครับ ครับ
พอไปที่วัด เป็นรุ่นพี่ที่เขาอาวุโสที่สุดในกลุ่มที่ไปฝึกงานเนี่ย
อืม
เขาบอกหลวงตาว่าหลวงตาเรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ
ครับ
หลวงตาพอจะช่วยอะไรได้ไหมพวกผมก็เลยมาถวายสังฆทาน
อืม
คำแรกที่หลวงตาพูดมาบอกว่า ถ้าไม่เกิดเรื่องแบบนี้พวกเธอก็ไม่คิดที่จะเข้าวัดกันเลยเหรออะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
ครับ หลวงตาก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์หลวงตาไม่รู้ไม่รับผิดชอบอะไรอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับครับ
ครับแต่พวกผมพอทานถวายสังฆทานเสร็จ คุยกับหลวงตาเสร็จก็สบายใจในระดับหนึ่ง
อืมอืมอืม
ครับผม
ฮะ
แล้วก็เลยเข้างานพอไปเข้างานน้องเขาเป็นเหมือนกับ เมื่อวานที่แบบ
อ่า
อยู่ในมุมมุมนึงของร้านอะไรประมาณนี้เหมือนเดิม
อ่าอ่าอ่า
อาการเดิม
ครับ
ที่แบบว่าไม่คุยไม่พูดไม่จากับใครแล้วก็จะไปกินของเหลือของลูกค้าอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ใช่แล้วผู้จัดการร้านเนี่ยเขาเห็นท่าไม่ดีเขาก็เลยว่าคงไม่ใช่แล้วล่ะคงไม่ได้เกิดจากอาการ
อืม
hangover แล้ว
ครับ
เจ้าของร้านเนี่ยก็เลยปรึกษากับพี่นกแกชื่อพี่นกแกอยู่ครัวผักแกพี่
อืม
ซึ่งแกก็มีอายุเหมือนกันคือแกอยู่ร้านนี้มานานแล้ว
ครับ
แกก็บอกว่าแม่แกเนี่ยอายุ90กว่า
อืม
แม่แกเป็นหมอผีเก่า
อืม
คือเป็นหมอธรรมเก่า
ครับ
ครับแกก็เลยพวกผมก็เลยหิ้วปีกไปคือน้องเขาไม่ไหวแล้ว
อืม
คือร่างกายน้องเขาไม่ได้นอนไม่ได้อะไรเลยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเหมือนแย่แล้วอะนะโอ้โอ้
ใช่ใช่ครับคือแบบคำว่า
ครับ
มีคำว่าดวงตาไม่มีแววตาอะไรประมาณนี้คือมีตาหามีแววไม่อะไรประมาณนี้พี่
อืม ครับครับ
ใช่คือดวงตาไม่มีตาดำแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
ก็เลยพาไปหาแม่พี่นกซึ่งแม่พี่นกเนี่ย พอไปถึงแม่บ้านแม่พี่นกแม่พี่นกแกก็ทำพิธี
อืม
ตามภาษาคนแก่แกก็จะมีหางปลากระเบนหางหนึ่งเป็นหางเก่ามาก
ครับ
ใช่ครับแล้วแกก็จี้ตามแขนตามขา
อืม
ตามกระหม่อมตามท้องตามอะไรทุกอย่าง
ครับ
แล้วแกก็ผูกด้ายสายสิญจน์นะพี่แจ๊ค
อืม
ใช่ผูกด้ายสายสิญจน์ให้น้อง
ครับ
แล้วน้องก็พูดออกมาเป็นภาษาอีสานเลย
อืมอืม
แต่ว่าจะพูดเป็นภาษาไทยอะไรประมาณนี้พูดภาษากลาง
ครับครับอืม
ครับว่าผูกทำไมผูกทำไม
อืม
อุตส่าห์มาด้วยแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกจะไม่ได้ทำอะไรน้องเขาหรอกอะไรประมาณเนี้ย
อืม ปกติน้องคนนี้เขาพูดภาษาอีสานได้ไหม
ใช่พูดได้ครับพูดได้
อ๋อพูดได้อยู่แล้วใช่ไหม
แต่ต้องบอกก่อนว่า ใช่ใช่คือ วัยรุ่นอุดรเนี่ยเขาจะพูดภาษากลางกัน
อื
พวกผมก็พูดกลางอยู่แล้วแต่ว่าถ้าพูดอีสานก็คือพูดได้อะไรประมาณนี้ครับ
ม อ๋อ ครับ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 อ๋อ
ใช่ใช่ ครับแล้วแม่พี่นกเนี่ยแกก็เลยพอแกผูกด้ายสายสิญจน์เสร็จเอาหางปลากระเบนเนี่ยจิ้มตามจุดต่างๆของร่างกายเสร็จ แล้วแกก็รดน้ำมนต์ให้ พอรดน้ำมนต์เสร็จน้องคนเนี้ย
อืม
ก็เลยสลบไปคือไม่ได้เชิงว่าสลบคือหลับไปอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืมอืม
ครับ แล้วทีนี้ แม่คือพวกผมยังไม่ได้เล่าอะไรให้แม่พี่นกฟัง
ครับ
คือไม่ได้บอกว่าไปกินเหล้าไปอะไรกันยังไง
อืม
แต่แม่พี่นกบอกเลยว่า เนี่ย มีคนไปเปิดธรณีประตูให้สัมภเวสีเข้าไป
อืม
ใช่น้องเขาก็แล้วพวกผมก็เลยคิดตามคำที่น้องคนนี้เคยพูดไว้ว่า
ครับ
ไปเรียกไปกินให้เขาทำไมไม่เรียกเข้ามากินเลย
อ่า
นั่นก็
อ่า
คือการเปิดธรณีประตู
ครับ
แล้วแม่พี่นกแกบอกว่า พวกสัมภเวสีเนี่ยคือมัน ไม่ได้เดินแบบคนนะพี่เพราะมันไม่ใช่คน
อืม
คือเขาจะโหนขื่อประตูเข้าไปในบ้าน
ครับ
ใช่
อ่า
มี 9 ตนแม่พี่นกบอกว่ามี9
อืมที่บ้านหลังนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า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 
ครับคือสัมภเวสีเนี่ย
ครับ
จะโหนขื่อประตูเข้าไปโหนเข้าไปโหนเข้าไป
อืม ครับ
ครับแล้วพวกผมพอคุยกับแม่พี่นกเสร็จปุ๊บ พวกผมก็กลับบ้านกัน
อืม
พอเอาน้องคนนี้กลับบ้านเนี่ย
ครับ
น้องเขาก็เป็นอาการเดิมพี่แจ๊ค
อืม
คือไปถึง ไอ้ลานบ้านลานห้องอะครับ
ครับ ครับ
บ้านที่พวกผมนั่งกินกัน
อืม
แล้วเขาก็จะล้มลงเหมือนเดิมแล้วก็จะตาเหลือกเหมือนเดิม
ครับครับ
ใช่ใช่แล้วพอพวกผมก็ไม่ไหวเหมือนกันก็เลยโทรรุ่นพี่
อ่า
ที่อาวุโสที่สุดที่ไปฝึกงานด้วยกันเขาก็เลยโทรไปหาผู้จัดการร้าน
ครับ อือฮึ
แล้วทีนี้ผู้จัดการร้านเขาก็เลยบอกว่า มางั้นไม่ต้องให้นอนบ้านหลังนั้นแล้ว
ครับ
เอามานอนกับพี่ที่คอนโด
อืม
ใช่ครับพี่แกเชื่อไหมว่าน้องเขาตัวเล็กมาก
อืม
แต่ผู้ชายสี่คน จับขาซ้ายขาขวาแขนซ้ายแขนขวา
ครับ
หิ้วไปหิ้วไม่ได้ครับ
อืมหนัก
คือไม่เชิงว่าหนัก
อืม
แต่มันมีอะไรสักอย่างที่ แขนหลุดบ้างขาหลุดล่าบ้างอะไรประมาณนี้
อืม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 
พวกผมก็เลยตัดสินใจลากน้องเขา
ครับ
เพราะว่าหิ้วไม่ได้แล้ว แล้วประกอบกับว่าช่วงพฤษภามิถุนาเนี่ย มันเป็นหน้าฝนพอดี
อืม
ครับ ถ้าผมพูดอะไรไปนี่คือแล้วแต่วิจารณญาณนะพี่นะ
อืม
เมฆอะลอยต่ำมากแล้วฟ้าตอนนั้นอะแดงมากครับ
อืม ครับ
ใช่แล้วไฟเนี่ย ไฟทั้งซอยเนี่ยดับหมดเลย
อืมอืม
ระหว่างที่พวกผมลากน้องเขาอ่ะกำลังจะขึ้นรถแท็กซี่
ครับ ครับ
คือผู้ชาย3-4 คนลากขาน้องเขาก็ยังอยู่กับที่เหมือนเดิมครับพี่แจ๊ค
อืมอืมอืม
ครับจนใช้ประมาณเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจนเอาน้องเขาขึ้นรถแท็กซี่ได้
ครับ
ครับพอถึง ขึ้นรถแท็กซี่ไปพอถึงห้องของ
อืม
เนี่ยห้องของผู้จัดการเนี่ย
ครับ
น้องผู้หญิงคนเนี้ยเขาถึงดีขึ้น
อืมพอออกมาจากสถานที่ดีขึ้น
ใช่ ครับดีขึ้น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วผู้ผมก็ถามว่าเป็นไร ทำไมถึงตาเหลือก
ครับ
คือเขาบอกว่า ช่วงที่เขานอนเนี่ย ต้องขอเท้าความก่อนน้องเขาบ่นช่วงที่อยู่บนรถแท็กซี่เนี่ยน้องเขาก็ดีขึ้นแล้วในระดับหนึ่ง
อืม อ่า
แล้วน้องเขาก็บ่นว่าปวดหน้าอก
ครับ
ปวดหัวเหมือนกับ มีอะไรมากระชากหัว
อืม
แล้วน้องเขาก็เล่าให้ฟังถึงวันที่ว่า น้องเขาตาเหลือกขึ้นไปบนเพดานนะพี่
ครับครับ
คือน้องเขาเห็น
อ่า
มีวิญญาณเป็นผู้ชายร่างใหญ่ๆดึงผมน้องเขาขึ้นไป
อ่า อืมครับ
ดึงผมน้องเขาแล้วก็มีผู้หญิงมาเหยียบหน้าอก
อืม
ใช่พี่แล้วก็มีสัมภเวสีอ่ะ ประมาณอีก7 ตัวน่ะ ตบมือเชียร์อะไรประมาณเนี้ย
ครับครับ
ผมเล่าแล้วขนลุก
อ่าอ่าอ่าคือน้องเขาเห็นประมาณนี้
พี่แจ๊คแล้วน้องเขา ใช่ครับน้องเขาเห็นประมาณนี้
อืมอืม อืม
คือเรื่องเนี้ย คือแล้วทีนี้พอ หลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งพวกผมก็ไม่ที่จะอยู่บ้านหลังนั้น
ครับ
ผมคนหนึ่งที่ขอกลับอุดร
อ่า
คือขอฝึกงานเสร็จก่อนแล้วก็พอเขาฝึกหลักสูตรเสร็จเดือนหนึ่งผมก็ขอเข้าไปทำงานอะไรประมาณนี้
ครับ โอ้ไม่ขอพักอยู่ที่นี่แล้ว
ครับ คือไม่อยู่ค่ะคือจะไม่จ่ายเงินเดือนผมคือจะไล่ผมออกผมก็ไม่อยู่แล้ว
โอ้ แล้วคนอื่นน่ะคนอื่นอยู่ไหม
ก็อยู่ครึ่งหนึ่งไม่อยู่ครึ่งหนึ่งอะครับ
อืมแล้วน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ก็กลับพร้อมกัน
ก็กลับเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเรื่องมันไม่มีอะไรนะมันมาแค่จากจุดเล็กๆจุดเดียวจากคำพูดแค่นั้นเองว่าไปลินให้เขาทำไมไม่เรียกมานั่งกินด้วยกันเลยแค่นี้เอง
ใช่ใช่
เออ เออเออเออ
ครับ
ครับ
ซึ่งครับซึ่งเรื่องเนี้ยถ้าบอกแบรนด์นี้ออกไป
อืม
แล้วถ้ามีเพื่อนที่ฟังอยู่
อืม
คือเขาจะรู้เลยอ๋อมันเป็นเหตุการณ์นี้นี่เองซึ่งสาขาอุดรกับสาขาอุบลเนี่ยเขาจะเป็นเพื่อนกันแล้วก็จะลิงก์หากันตลอด
อ๋อ ครับ อ๋อแต่ผมเชื่อว่าหลายคนรู้แหละว่าเป็นแบรนด์อะไรถ้าเป็นบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีมันน่าจะมีอันเดียวหลักๆเลย
ใช่ครับ
นะบุฟเฟ่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ เออเออเออเข้าใจเข้าใจนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของการพูด ใน
ใช่
เขาเรียกว่าในต่างที่ต่างถิ่นนะฮะมันก็ต้องระวัง
ใช่ครับ
โอ้และยิ่งไปบ้านที่เราไม่รู้จักมาก่อนไม่รู้ว่าที่นั่นมันมีอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม โอ้
ครับ
โอ้โอ้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ฟังแล้วก็เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกันว่าเวลาไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นน่ะอย่าไปพูดอะไรที่มันดูเป็นลักษณะแบบเนี้ย
ครับ
เนาะ
ใช่พี่
โอ้แล้ว
ครับคือเรื่องเนี้ย
ครับ
คือถึงคือสิ่งที่ผมเล่าไปถึงใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่ว่า
อืม อืม
ก็ขอให้แง่คิดในเชิงทำนองที่ว่า
ครับ
คือไม่ว่าจะพูดกับคนหรือว่าพูดกับสิ่งที่ไม่มีตัวตนอะไรประมาณนี้คืออย่าปากพ้อยเลย
อืม ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
คือ ครับคือจะดีหรือไม่ดีในชีวิตเรามันขึ้นอยู่กับปากเราอะไรประมาณนี้พี่
ใช่ฮะพูดดีเป็นสีแก่ปากไง
ใช่ครับ
เออนะครับปากเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเป็นอาวุธที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเป็นอาวุธที่ฆ่าคนได้นะปากเราจริงๆนะแล้วก็เป็นอาวุธที่ทำให้ตัวเราหรือว่าคนอื่นเนี่ยไปสู่จุดที่ดีได้เหมือนกัน
ใช่ครับพี่
นะครับเรื่องของปากเรื่องของคำพูดนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะ
ครับ
เออเอาละครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ครับผม
โอเคแล้วนี่คืออยู่ภูเก็ตยาวเลยอะฮะ
ก็คือว่าจะเก็บตังค์สักก้อนหนึ่งจะไปเปิด
เปิดร้าน
ร้านเล็กๆที่จังหวัดอุดรแล้วพี่
เออดีดีดีขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ขอให้ฝันเป็นจริง
โอ้สาธุขอบคุณมากครับพี่
แล้วถ้าเมื่อไหร่ไปเปิดร้านที่อุดรแล้วเนี่ยอย่าลืมกริ้งกรางมาบอกว่าพี่ผมทำสำเร็จแล้วผมมาเปิดร้านที่อุดรได้เรียบร้อยนะครับอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมเล่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วขอให้อานิสงส์ครั้งนี้ทำให้ทำฝันให้ผมเป็นจริงกันแล้วกันพี่แจ๊ค
นะฮะ อืม ครับ ได้ได้โอเค
ครับ
นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติรายการนะ
โอ้ยินดีครับยินดีเป็นเกียรติกับชีวิตผมเลยพี่แจ๊ค
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเป็นเกียรติกับชีวิตของเราคือต้องไปเปิดร้านที่อุดรให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้
จริงพี่จริงผม ครับผมขอบคุณมากครับพี่แจ๊ค
นะครับขอบคุณเช่นกันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ